สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Soul Land Time Reversed นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละคร 6 ปีกเนาะ ซึ่งผมไม่ได้นะครับ ถ้าใครที่จะเล่นต่อสามารถเล่นต่อได้นะครับ เกมนี้คือเขามีแจกอยู่แล้ว 1 ตัวนะครับ แต่การที่เราเนี่ยไม่ได้ตั้งแต่วันแรกนะครับ มันเสียหายยังไงไหมนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราเสียไปสุ่มไป 40 ใบนะครับ ก็คือเราไม่ได้ใช่ไหม แต่ถ้าเราได้มาเนี่ย เราจะได้มา 1 ตัวนะครับ เราได้มา 1 ตัวดียังไงนะครับ ดีตรงที่เราจะมาเอามาหาเศษนะครับ ผมตีไปเนี่ย ถ้าเราแบบว่าได้ช้านะ อย่างเช่นช้าไป 7 วัน เราก็เท่ากับว่าเราจะเสียไปทั้งหมด 2 ตัวเนาะ ตัวแรกก็คือจากการที่เราเนี่ยสุ่มกาชา เราเสียไป 1 ตัวแล้ว เพราะว่าเราหลุดเรท ตัวที่2ก็คือเขาได้กันแล้วเนี่ย แต่เราจะไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าใครที่นะครับดองในส่วนของกุญแจไว้เหมือนผมเนี่ย ดองไว้เนี่ยแล้วทำขึ้นปุ๊บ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 ขึ้นมาถึงตรงเนี้ยนะครับ 80 เนี่ย พอผ่านไป 7 วันเนี่ยนะครับ เราก็จะได้เศษมาทั้งหมด 35 เศษใช่ไหม 35 เศษนะครับ รวมกับที่เราเปิดครั้งแรกอีกนะครับ ก็จะเป็นอีก 6 เศษก็เป็น 41 เศษใช่ไหม แล้วก็เราจะมาซื้อจากตรงนี้ครับ นี่เลย ซื้อจากเนี้ยจะเป็น 20 เศษนะครับ ตรงนี้เนาะ เซิร์ฟเปิด 13 วันเป็น 20 เศษ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะได้อีก 1 ตัวนะครับ ก็กลายเป็น 2 ตัวแล้ว แต่ของเราเนี่ยก็เพิ่งได้เนาะ เราจะเพิ่งได้เศษมานะครับ เท่ากับว่าเราจะตามหลังสายฟรีด้วยกันเนี่ย 2 ตัว แล้ว 2 ตัวเนี่ย คือมันสามารถทำขึ้น 3 ดาวได้ 3 ดาวนี่คือแบบเล่นได้แบบสบายมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการปลดล็อกคอด้วยเนาะ ตัวพวกนี้จะไม่มีคอนะครับ เราก็สามารถเล่น 3 ดาว แล้วก็ค่อยๆหาเศษไปเรื่อยๆ อาทิตย์ละตัว อาทิตย์ละตัว เห็นเปล่า มันก็จะทำขึ้นดาวไปเรื่อยๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามี 6 ปีกตั้งแต่วันแรกเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยหาเศษได้ง่ายขึ้นนะครับ ไวขึ้น ทำให้เรามี 6 ปีกเล่นนะครับ ถามว่าถ้าไม่มีเนี่ยส่งผลต่อการเล่นไหม มันส่งผลนะครับ เพราะว่าเวลาเราลงด่านเนี้ย เนี่ยลงไปด่านพวกเนี้ย เห็นเปล่า เราลงไปไกลๆเนี่ย มันก็จะได้ของที่แบบคุ้มๆใช่ไหมล่ะ โอ้โฮ ดูดิเขาไปกันแบบชั้น 700 กว่า แล้วผมเพิ่งอยู่ 300 อยู่เลยนะ เนี่ย เราจะลงพวกเนี้ยนะครับ ตีของอะไรพวกเนี้ย แล้วมันจะได้คะแนน มันจะได้คะแนนดีขึ้นนะครับ เนี่ย พวกเนี้ยเราจะได้ตีได้ไกลขึ้น เนี่ย เดี๋ยวมันจะเปิดทุกๆวันไอ้พวกเนี้ย มันจะสลับๆกันไปเรื่อยๆ เอา 6 ปีกมาแบกได้สบายมากๆนะครับ เนี่ยขึ้น 100 โอ้โฮ ขึ้น 100 ชั้นกันแบบหลายคนมากนะครับ หลักๆคือต้องมี 6 ปีก แล้วก็เดี๋ยวไปรออาวุธลับ เดี๋ยวอาวุธลับมาเนี่ย มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ นะครับ ถ้าไม่มี 6 ปีกไม่เป็นไร เราอดทนได้นะครับสำหรับเพื่อนๆ <chuckles> แต่ไม่ใช่สำหรับผม แต่ไม่ใช่สำหรับผมที่จะอดทนเล่นกับมันนะครับ เพราะว่าผมก็เล่นอยู่เซิร์ฟจีนเหมือนกันนะครับ เซิร์ฟจีนผมก็มีตัวละครเยอะ มีแบบตัวเทพอะ เทพขอบทองอะ แล้วก็ตัวเทพขอบแดงก็มีเหมือนกัน เราก็ ผมว่าผมจะเล่นใหม่ไหมนะครับ ถ้าเล่นใหม่เนี่ย เราจะข้าม6ปีกไหมล่ะ ถ้าเราจะสุ่ม6ปีก เดี๋ยวมันก็เกลือเหมือนเดิม <laughs> ถ้าเราข้าม6ปีกถามว่าได้ไหม มันก็ได้แหละนะครับ แต่ว่ามันก็จะน่าเบื่อหน่อยนะครับ การที่เราแบบเล่นเป็นสายดองเนี่ย ต้องยอมรับว่ามันน่าเบื่อ แต่ว่าเกมเนี้ยคือแบบ เขาก็ดีนะ ผมมองว่ามันดีนะ เพราะว่า เราได้สุ่ม6ปีกไวขึ้นเนาะ เนี่ย6ปีกมันก็ จากเดิมที่จะมาวันที่8ของเซิร์ฟ อันนี้ก็มาวันที่6ของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ใครนะครับที่แบบว่า เฮ้ย พี่ ผมไม่อยากลุ้นน่ะ นะครับ เติมได้ไหม เติมได้ครับ ตรงนี้เลยนะครับ 450 คุณไม่ต้องไปลุ้นอะไรเลยครับ คุณได้มาเนี่ย ตรงเนี้ย แล้วคุณก็ที่เหลือเนี่ย คุณดองไว้เลยครับ ดองไว้ 40 วัน 40 เอาง่ายๆ คือไม่แน่ใจว่าเดือนหนึ่งจะมากี่ตัวนะครับ คุณเติมเกมเนี้ยเดือนละ 1,000 ประมาณ ผมตีไปถ้าเกมนี้มันมาแบบ ตัวละครนะ มันต้องเลือกเอาแหละว่าเพื่อนๆจะสุ่มตัวละครหรือว่าเพื่อนๆจะสุ่มอาวุธลับ ส่วนตัวผมมองว่า อาวุธลับเนี่ยได้เปรียบ เพราะว่าอาวุธลับเนี่ย คือมันดีอะ <chuckles> อาวุธลับมันดีนะครับ ถ้าใครจะเติมอะ ผมว่าเติมอาวุธลับเนี่ย คุ้มนะ นะครับ คุ้มค่า แต่ว่าอย่างที่เรารู้กันเนาะ ก็คือแบบเซิร์ฟเนี้ยอาวุธลับยังไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะยังกำหนดความแรงของมันเนี่ยไม่ได้นะครับ ถ้าเทียบกับเซิร์ฟจีน อาวุธลับเซิร์ฟจีนเนี่ย มันเป็นตัวที่ช่วยแบกเราได้ดีมากๆเลยนะ นะครับ เพราะว่าผมไปเล่นเซิร์ฟจีนเนี่ย ตัวผมอะมันเป็นแค่ตัว1ดาว 2ดาว อาวุธลับผมเนี่ยมันจะแบกได้ แต่ของเราเนี่ยคือตัวละคร พออาวุธลับมันมาเนี่ย ตัวละครมันดาวเยอะแล้วไง แล้วของมันก็เยอะแล้วเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าอาวุธลับเนี่ยมันจะช่วยเราได้เยอะขนาดไหนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรอดูอาวุธลับก่อนว่า ถ้าอาวุธลับเนี่ยเราสุ่มมาแล้ว แล้วมันแรงจริงๆเนี่ย มัน combo กับตัวละครของเราได้เนี่ย อันนั้นคือเติมอาวุธลับอะมันจะคุ้มค่ามากๆนะครับ เพราะว่าอาวุธลับมันไม่มีหลุดเรทไง <chuckles> ตัวละครมันมีหลุดเรทเนาะ แต่เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธลับหรือตัวละครเนี่ย พอมีอาวุธลับชิ้นใหม่หรือตัวละครใหม่ๆมาเนี่ย มันก็ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าเกมนี้คือ มันต้องจัดหลายทีมอยู่แล้วนะครับ มันจะลงโหมดต่างๆต้องจัดหลายทีมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย สุ่มมาเติมมาได้ใช้แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็น6ปีกนะ เพื่อนๆเติมไป หรือจะเป็นอาวุธลับบัวพุทธพิโรธถังเนี่ย เพื่อนๆเติมไปอะ ยังไงก็ได้ใช้ยาวๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันต้องจัดหลายทีมเนาะ อย่างที่บอกไปนะครับ คือถ้าเรามี6ปีกเนี่ยไวขึ้นใช่ไหม เรามีตั้งแต่วันเนี้ย มันจะทำดาว6ปีก แล้วเราจะทำ6ปีกเนี่ยเป็นทีม1เลยครับ เป็นทีมที่แบบเก่งที่สุดของเรา พอตัวละครใหม่มาเนี่ย เราก็จะค่อยๆทำตัวดาวตัวละครใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนมากตัวละครน่ะผมแนะนำว่าถ้าใครเป็นสายฟรีก็ ขั้นต่ำคือทำไว้สัก1ดาวแดงเนาะ สำหรับในส่วนของตัวละครพิเศษนะครับ เพราะว่า เวลาเราทำ1ดาวแดงเนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของการที่เราเนี่ย ได้เปิดกายแท้นะ ตรงนี้เนาะ เราก็มากดตรงนี้ครับ เห็นเปล่า เนี่ยขั้นต่ำคือเราหาเศษเนี่ย ถ้าตัวใหม่มานะ อย่างเช่นถ้าป๋อมาเนี่ย เราก็ยังคงต้องทำ ดาวของตัวละคร6ปีกอยู่นะ ทำสัก1ดาวแดงเอามาใช้เนี่ย มันจะเพิ่มในส่วนของตัววิญญาณยุทธตอนเริ่มต้นเนี่ย เป็น100ใช่ไหม เห็นเปล่า มันจะกางกายแท้ได้เลยนะ ทีเนี้ยเราก็ค่อยทำ เราเก็บไว้ก่อน แล้วก็ค่อยรอกล่องมา กล่องเนี่ยผมแนะนำว่าถ้ามันมีนะ รอปู่กระบี่ดีกว่านะครับ ตัวนี้1ดาวแดง แล้วก็ไปทำป๋อ1แดงนะครับ ทำทุกตัว ป๋อ1แดง ถังเฉิน1แดง เชียนเต้าหลิว1แดง พวกเนี้ย แล้วถ้าเพื่อนๆจะยัดเศษให้กับตัวละครในตัวละครหนึ่งเนี่ย ก็ควรที่จะยัดในส่วนของตัวปู่กระบี่เนาะ เพราะว่า ลง PVP โหดมากนะครับ ย้ำว่าแค่กล่องนะ มันจะมีกล่องตอนที่แบบถ้าปู่กระบี่ออกไปแล้ว แล้วมีตัวละครใหม่ๆเข้ามาเนี่ย บางทีมันจะมีกล่องมา แต่ผมไม่แน่ใจว่ากล่องเนี่ยมันจะมาตอนไหน มันจะมีกล่องมาให้เราแลก แล้วก็แลกเป็นเศษของปู่กระบี่เอาไว้แล้วกันนะครับ ส่วนใบสุ่มเนี่ย ถ้าเพื่อนๆนะครับ ไม่อยากจะทำแบบปู่กระบี่เอาไว้ลง arena นะครับ เราไปรอเก็บถังอูถงทีเดียวนะครับ ตัวใบสุ่มตรงนั้นน่ะ ใบสุ่มที่เราเก็บไว้ก็คือใบสุ่มอันนี้นะ นี่ มันจะแยกกันนะ บางทีเพื่อนๆอาจจะงงนะ ก็คือไอ้กิจกรรมพวกเนี้ยมันจะมีใบสุ่มตรงเนี้ยให้เราซื้ออยู่แล้วใช่ไหม แล้วก็จะมีแจก1ตัวอยู่แล้วนะครับ อนาคตเนี่ย เวลากิจกรรมเข้ามานะครับ มันจะมี ให้เราได้แลกเนาะ ร้านค้าทูตสวรรค์ตรงเนี้ย มันจะมีกล่องครับ มันจะเป็นกล่องเศษตัวละคร เหมือนกับคล้ายๆกับอันเนี้ย แต่อันเนี้ยมันเป็นชิ้นส่วน SSR ใช่ไหมล่ะ เพราะว่ามันมีมาตัวแรกใช่ไหม ตัวต่อไปเนี่ยปุ๊บ อาจจะมีกล่องของ6ปีกมาขายอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็ซื้อกล่องของ6ปีกเอาไว้ แลกกล่องของ6ปีกเอาไว้ โดยการที่เราเนี่ยเอาแต้มกิจกรรมมาแลกเนาะ นะครับ เนี่ย ตอนนี้คือมันจะมีแค่ใบสุ่มใช่ไหมล่ะ นะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูในอนาคต ถามว่ามันอยู่ได้ไหม ไม่มีก็มันก็อยู่ได้แหละ แต่ว่า มันจะน่าเบื่อแค่นั้นเองนะครับ ผมก็เป็นคนขี้เบื่อด้วย ก็เลยแบบ เดี๋ยวลองดูเซิร์ฟใหม่แล้วกัน <laughs> นะ ก็เดี๋ยวไม่แน่ ผมอาจจะเล่นเซิร์ฟใหม่ แต่อาจจะไม่ได้เติมแล้วแหละ ก็เล่นเป็นสายฟรีชิลๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ถ้า6ปีกมาหรือยังไงก็เดี๋ยวลองดูก่อน เพราะว่า6ปีกมันจะเข้าทุกวันที่6นะครับ วันที่6ของเซิร์ฟเวอร์ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟใหม่นะครับ เซิร์ฟเก่าเนี่ย ก็คือเซิร์ฟเนี้ย ก็คือมาวันที่6แล้วถ้าเพื่อนๆเล่นเซิร์ฟวันที่2เนี่ย ก็ต้องรอ6วันเหมือนกัน ก็ประมาณนี้เนาะ อย่างน้อยมันก็ยังมาไวนะครับ 6 ปีกมาวันที่6นะครับของเซิร์ฟเวอร์ แล้วก็อาวุธลับมาวันที่13ของเซิร์ฟเวอร์นะ ที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะต้อง ไล่ไปเรื่อยๆแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะเอาตู้ชนตู้อะไรหรือเปล่านะ แบบอย่างเช่นกิจกรรม6ปีกจบ อาวุธลับต่อ อาวุธลับจบ ป๋อมาต่อ แต่กิจกรรมข้างล่างตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวมันจะมีมา ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนเหมือนกัน เดี๋ยวจะมีจิ๊กซอว์มาด้วยนะครับ อันนี้ไม่แน่ไม่นอน แล้วก็บางกิจกรรมเนี่ยมันอาจจะมีเข้ามาเหมือนกัน ผมก็ไม่แน่ใจว่าบางอย่างอาจจะมีเข้ามานะครับ ถ้าใครที่เล่นเซิร์ฟใหม่ก็เตรียมเพชรไว้เยอะนะ อย่าเอาไปใช้อะไรมั่วซั่วนะครับเนาะ โอเค แล้วก็ อันนี้นะครับเก็บไว้เลย ถ้าใครแบบอยากจะเก่งอยากจะอะไรก็เก็บไว้เลย ตรงพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เก็บเอาไว้ เก็บไว้ให้หมดนะครับ พวกนี้เก็บไว้ให้หมด ถ้ามันมาเราซื้อเก็บไว้นะครับ เราไม่ต้องไปเล่น เราจะรออันดับ อันหลังๆนะครับเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ <chuckles> ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันเนาะ ในการที่สุ่ม6ปีกนะ ถามว่ามันสามารถซื้อได้เพิ่มได้อีกไหมนะครับ ไม่สามารถซื้อเพิ่มได้แล้วนะ เพราะว่ามันจำกัดแค่ 30 นะครับ แล้วก็แลกจากในกิจกรรมอีก 5 นะครับ ที่เหลือเนี่ยเราจะล็อกอินกัน ผมก็ยังเล่นจะทำ quest ให้มันแบบให้มันครบอะ พยายามทำ quest ให้มันครบ เพราะว่า เดี๋ยวเผื่อสุ่ม 1 ใบออกไง <chuckles> ก็ยังมีลุ้นอยู่ แต่ว่าก็ขี้เกียจเล่นแล้วแหละเซิร์ฟเนี้ย มันเกลือไง เซิร์ฟจีนต้องบอกเลยว่าเซิร์ฟจีนก็เกลือเหมือนกันนะ ไม่ใช่แค่เซิร์ฟนี้นะครับ เซิร์ฟจีนก็มีหลุดเรทเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้น ก็ทำใจนะครับ ถ้าใครแบบไม่อยากเกลือก็ไม่ต้องสุ่มนะครับ แล้วก็รอทำเศษเก็บเศษไปเรื่อยๆนะ สายฟรีก็นั่นแหละครับ ตามสภาพเนาะ ต้องค่อยๆเล่นไปนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนอะไรนะครับ เน้นแบบว่ารอเก่งทีหลัง แต่ว่าคนได้ก่อนก็เก่งก่อน คนที่หลังก็เก่งตามหลังมานะครับ ก็ประมาณนั้นแหละเนาะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ